สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ HEALTH FIX โดยเภสัชกรนิติโตชนันท์ เล่าข่าวเกี่ยวกับสุขภาพ ไม่ได้เต้าข่าวนะครับ เล่าข่าวจริงๆ วันนี้อย่างที่เกริ่นไว้นะครับ ชื่อสารเคมีที่อ่านยากมาก PHTHALATE PH ไม่ออกเสียงครับ อ่านว่า phthalate slate คล้ายๆคำว่า slate ที่คนไทยใช้นี่แหละ slate แต่คนไทยอยากจะให้มีตัวเสียง P ก็พาสเลตพาสเลตมั่งล่ะ ออกเสียงจริงๆคือ phthalate phthalate เป็น plasticizer แปลเป็นไทยก็แปลว่า ตัวทำให้พลาสติกมันนุ่ม เพื่ออะไรครับ พลาสติกยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเราเคยเรียกว่าพลาสติก พอเราค้นพบพลาสติกเท่านั้นล่ะ โลกเปลี่ยนไปเลย ที่จริงมันก็น่าจะเลิกใช้ไม้แล้วนะ แต่ก็ยังมีตัดไม้ทำลายป่าอยู่ เพราะพลาสติกมันมาแทนเยอะแยะมากเลย นะครับ มันมาแทนสิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวันได้มากเลย เช่น เนี่ย ขวดเนี้ย ขวดยา ขวดแชมพู พลาสติกแข็ง แข็ง แข็งแรง ทนกระแทกได้ แข็งแรง อยากได้นิ่มอ่ะ ทำไงอ่ะ ไม่รู้ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งก็ใช้พลาสติกแข็งไป ยังคิดค้นไม่ได้ ได้แค่พลาสติกที่เรียกว่า PVC PVC Polyvinyl Chloride เภสัช งั้นเคมีจะค่อนข้างแม่น PVC Polyvinyl Chloride พลาสติกแข็ง ไหนอีกพลาสติกแข็ง นี่ไง พลาสติกแข็ง เริ่มนิ่มขึ้นมาหน่อย แต่ส่วนใหญ่พลาสติกแข็งเนี่ย ของเล่นเด็กช้อน เครื่องครัว พลาสติกแข็ง เนี่ยพลาสติกแข็ง แข็ง แต่ไม่แข็งมาก ตอนนี้เขาก็คิดค้นว่าทำอย่างไรจะให้มันนิ่ม เช่น ผมอยากจะฝึกกำลังแขนเนี่ย ผมอยากจะให้พลาสติกนิ่มมาบีบ ทำไงดีอ่ะ ก็มีการคิดค้นได้ plasticizer ตัวทำให้ PVC มันนุ่ม สารนั้นเรียกว่า phthalate หรือ slate นั่นแหละ phthalate หรือ phthalate slate แล้วกันผมจะเรียกว่า phthalate มันออกฤทธิ์อย่างไร มันไปทำอะไรกับ PVC มาดูโครงสร้างกัน นี่คือโครงสร้างครับ สมมติว่านี่คือโครงสร้างของ PVC หรือพลาสติก เป็นพลาสติกแข็ง แบบช้อนเด็ก ของเล่นเด็กแข็ง มะนาว เลมอน แข็ง ขวดยาแข็งเป๊กเลย นะครับ แข็งกว่านั้น แข็งแรงกว่านั้นก็ได้ แต่อยากให้นิ่ม ทำไงอ่ะ อยากให้นิ่มแบบนี้เนี่ย นี่นิ่มแบบนี้ เนี่ยหน้ากากมันนิ่ม เนี่ยนิ่มมากเลย นิ่ม อยากให้นิ่มแบบนี้ นิ่มแบบนี้ นิ่มแบบนี้ ก็เลยเอา PVC นี้มาใส่ ตัวนี้ phthalate นี่คือ phthalate นี่สมมุติเท่านั้นนะไม่ใช่ของจริงนะ ใส่ phthalate เข้าไปใน PVC ใส่เข้าไปเลยอยากได้สูตรอะไรมันก็จะมีคล้ายๆตัวครั้งที่แล้วอ่ะเนาะ ตัวอะไรอ่ะที่พาราเบนอ่ะนะ เมทิลพาราเบนเอทิลพาราเบนเช่นอันนี้ก็มีเหมือนกันเอทิล phthalate บิวทิล phthalate พรอพิล phthalate ใส่กันสนุกสนานแหละเอทิล phthalate ลองไปเรื่อยจนได้ phthalate ที่ใส่เข้าไปแล้ว พอใส่เข้าไปใน PVC แล้ว PVC มันนุ่ม มันก็จะไปสร้างอะไรได้เยอะแยะเลยตั้งแต่ คุณเห็นไหม คอนโซลในรถสวยๆหรูๆนั่นแหละที่นุ่มนิ่มเหมือนหนังแท้เลยนั่นแหละ ประมาณว่ารถญี่ปุ่นนะ ถ้ารถเยอรมันหรือ รถยุโรปก็อาจจะเป็นหนังแท้ราคาก็สูงนะแต่ถ้าญี่ปุ่นมันก็จะเลียนแบบก็ใช้พวกนี้แหละครับเขาเรียกว่า PVC ที่ใส่ phthalate เข้าไป ก็คือ PVC แต่เป็น PVC ชนิดนุ่ม เกิดอะไรขึ้นครับเราก็ได้ผลิตภัณฑ์มากมาย ใช้ตั้งแต่เด็กยันคนแก่ ไม่ว่าจะเป็น หลอดใส่เจลนุ่มนิ่ม กล่องปากกานุ่มนิ่มนี่ หนังเทียม PVC ที่นิ่ม หน้ากากนิ่ม แม้กระทั่งสิ่งที่ผมเอามาไม่ได้ก็คือถุงใส่เลือด สายระยงระยางที่มาเสียบเวลาเรา อายุมากแล้วไปนอนเล่นหน่อยนะนอนพักผ่อน สายยางสายออกซิเจนมันนิ่มนะครับเอาไว้ใช้ทางการแพทย์ รวมไปถึง พลาสติกห่ออาหาร คุณเคยกินชีสไหมครับ เนยแข็งชีส มันก็จะมีแผ่นพลาสติกประกบกันมันติดกัน ชีสชิ้นหนึ่งก็จะมีพลาสติกประกบชีสชิ้นหนึ่งก็จะมีพลาสติกประกบ นั่นแหละครับ ก็คือ PVC ที่ใส่ phthalate แต่สังเกตนะครับ มันใส่เข้าไปเนี่ยมันไม่ได้ไปเกาะกันคุณสังเกตไหม มันแค่สอดเข้าไปผมสอดเข้าไปเฉยๆ ก็แปลว่าถ้าผมเขย่าเขย่ามันเป็นไง หลุด เขย่าปุ๊บหลุด ทางธรรมชาติก็เช่นกันครับ พลาสติกที่ห่อชีสเอ่ย shrink wrap พลาสติกที่ห่ออาหารห่อไก่เอ่ย จานพลาสติกที่ใส่ของร้อนเข้าไมโครเวฟเอ่ยเมื่อถูกความร้อนถูกคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า หรือถูกกระแทก หรือเป็นขยะโยนเข้าไปในทะเล ตัวเนี่ยตัว phthalate เนี่ยมันหลุดออกมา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 ตามโครงสร้างที่สร้างมันขึ้นมา มันก็จะกลายเป็น ไมโครพลาสติกที่เขาเรียกกันนั่นเอง ไมโครพลาสติกเกิดอะไรขึ้นแล้วครับ กุ้งกินเข้าไปเต่ากินเข้าไปปลากินเข้าไป ข่าวดีหรือข่าวร้ายก็ไม่รู้รู้แต่ว่าสัตว์ทะเล มีไมโครพลาสติกเหล่านี้อยู่ในตัว และเมื่อเรากินเนื้อมัน เราก็รับไมโครพลาสติกย้อนกลับมาที่ตัวเรา กินชีสบ่อยๆพลาสติกที่ประกบไว้ เนี่ย phthalate นี่มันหลุด ใส่เข้าไปใส่เข้าไป และโชคดีหรือโชคร้ายอีกอย่างนึงก็คือ phthalate เป็นสารก่อมะเร็ง และทำลายระบบ ภูมิต้านทานร่างกายภูมิแพ้ภูมิเพี้ยนหอบหืด มาดูครับ นี่อะไรครับ พลาสติก ผลิตจากจีน จีนแน่นอน ให้เด็กเล่นเพื่อทำอะไรครับ ทำสร้อยข้อมือ มีสีด้วย ใส่เข้าไปอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย เนี่ย เป็น PVC ผสม phthalate ทั้งนั้นจับไปจับมามือคลุกไปเข้าปากเข้าไปสัมผัสทุกวันเด็กไม่แพ้มันรู้ไปสิ หนักไปถึงขั้น เขาเรียกว่าสามเลว เลวแรกสารทอลูอิน สารนี้ นะครับเป็นสารใส่เข้าไปใน สีทำให้เกิดสีพลาสติก สีที่ทาเล็บ เดี๋ยวนี้สีทาเล็บมีกลิ่น รุนแรงมากผมดมทีไรไมเกรนขึ้นทุกที นะครับสีทาเล็บ สารที่สอง ฟอร์มาลดีไฮด์ ฟอร์มาลดีไฮด์รู้อยู่แล้วดองศพ มาดองเราด้วย ฟอร์มาลดีไฮด์กันบูด ปลาหมึกจะบูดใส่ฟอร์มาลดีไฮด์ผสมราดไปปลาจะบูดหลายวันละตาชักไม่ใสใส่ฟอร์มาลดีไฮด์เข้าไปฟอร์มาลินนั่นแหละ เลวที่สามก็คือ phthalate เราพบสารทอลูอีนเอ่ย ฟอร์มาลินเอ่ยรวมทั้ง phthalate อยู่ในอาหาร เพราะอะไรครับ อาหารฟาสต์ฟู้ด ไม่ได้เอ่ยยี่ห้อนะฮะ แฮมเบอร์เกอร์ ไส้กรอกพิซซ่า ผมก็ชอบกินแต่ เราได้รับ phthalate เข้าไปทุกครั้งที่เรากินอาหารเหล่านี้ เกิดอะไรขึ้นครับนั่นคือสาเหตุของมะเร็งตับ มะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งเต้านมมะเร็งต่อมน้ำเหลือง สารพัดมะเร็ง 1 2 ภูมิแพ้ ผื่นขึ้นไอจาม ปอดอักเสบ ไม่ต้องถึงขั้นโควิดแค่นี้ แค่อาหารที่เรากินทุกวันนี่แหละ 3 เราใช้ไมโครเวฟพลาสติก มันมีบอกไว้ที่จานหรือพลาสติกไหมว่า เข้าไมโครเวฟได้ โอเคตอนไปซื้อมันมีอ่ะ แต่ถ้าคุณเข้าไปร้านสะดวกซื้อ เวลาคุณซื้ออาหารแพ็คพลาสติกมีพลาสติกหุ้ม เช้าขาย50ตกเย็นจะเสียละเหลือ35 บาทเวฟให้ฟรี ถามว่ามีใครบอกไหมว่าไอ้พลาสติกนั้นเข้าไมโครเวฟได้หรือไม่ คงเข้าได้หรอกนะลงทุนแค่นั้นน่ะนะเข้าใจยัง ถูกความร้อนคุณกิน phthalate เข้าไปด้วย ไม่ใช่กิน phthalate นะกิน phthalate นั่นแหละครับนั่นคือปัญหาที่เราเจอในชีวิตประจำวันเอาตั้งแต่ไล่ตั้งแต่เด็ก ของเล่นครับ ช้อนพลาสติกเด็กขวดนมเด็ก ตอนหลัง EU เจ้าประจำครับรณรงค์ครับ EU รณรงค์แต่ EU ก็ติดโควิดเยอะเหลือเกิน EU รณรงค์ว่าจะต้องไม่มี phthalate ไม่ให้ใส่ได้นะไม่มีเลยนะต้องไม่มี phthalate สหรัฐอเมริกายังยอมให้มี phthalate ได้ในปริมาณ 0.1% พี่ไทยก็คง ไม่ว่าอะไรกันนะ เพราะว่าแค่พยายามจะมีชีวิตอยู่รอดไปวันๆก็ย่ำแย่ละเศรษฐกิจเนาะแต่เราก็พยายามเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ พยายามเลี่ยงนิดนึงครับไม่กินมันทุกวันเลย ทุกวันเลยบางคน3 มื้อด้วย เดินเข้าร้านสะดวกซื้อ เวฟเช้า 1 เวฟ2กลางวัน1เวฟเย็น3เวฟ3เวฟ3 phthalate ไม่เกิน10 ปีครับผมให้ยาวๆเลย10 ปีมะเร็งมาเยี่ยมเราถึงเป็นมะเร็งกันตั้งแต่40 50 60อยู่ได้รอดถึง90เหมือนท่านชอนคอนเนอรี่ก็เก่งแล้ว แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยถึง พอเริ่ม70ก็มะเร็งมาแล้วเอาแบบโชคดีนะ70เนี่ยส่วนใหญ่ก็50กว่ามะเร็งมาเยี่ยมแล้วเพราะเรากิน phthalate เข้าไปนานพอสมควร นะครับ ของเด็ก อันตราย 2อะไร อาหารชิงแลบที่เรากิน ซื้อไก่มาพลาสติกหุ้มไว้ไม่รู้กี่วัน อาหารแพ็คพลาสติกหุ้ม นะครับ 3ฟาสต์ฟู้ดทั้งหลายแฮมเบอร์เกอร์พิซซ่า กินนานๆกินทีอย่าบ่อยนะ ไม่พอมีพี่แก๊ปพอมีพี่ฟู้ดแพนด้าอุ้ยสั่งประจำสั่งประจำ ไม่ไหวนะครับความเสี่ยงสูงนั่นคือ phthalate หลุดกระเด็นออกมาฉะนั้นนะครับ วันนี้ไม่ยากครับ เมื่อรู้แล้ว มีสองอย่างหนึ่งช่างแม่งโทษครับ ช่างมันเถอะ กินไปเถอะไม่รู้จะทำยังไงใช่ไหมบางคนคิดเช่นนั้น แต่ถ้ารู้แล้วอ่ะไม่ชั่งแล้วล่ะ หลีกเลี่ยงนิดนึงบางคนชั่งกับตัวเองอ่ะแต่กับพอกับลูกตัวเองระวัง ว่ากินไม่ได้โน่นกินไม่ได้นี่กินไม่ได้มันพลาสติกอย่าลืมนะครับพวกมาม่าอะไรพวกนี้ขอโทษนะครับไวๆเหมือนกันนะพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทั้งหลายพลาสติกนั่นเขาไม่รู้เหมือนกันว่า phthalate หลุดเข้าไปไหม แพ็คกับบะหมี่ถูกไหมเราก็ไม่รู้ไงไม่มีใครรู้ไม่มีการยืนยันไม่มีรายงานทางการ ไม่มีการศึกษา หรือไม่มีการเตือนเพราะว่าเขาว่ามันไกลตัวแต่ผมว่าใกล้เป็นบ้าเลย เพราะช่วงหลังๆที่มีข่าวเรื่อง microplastic ที่มันลอยไปกับ ทะเลเนื่องจากแพลงก์ตอนกินเข้าไป แพลงก์ตอนอะไรกินเข้าไปล่ะ ลูกกุ้งไง สัตว์เล็กๆลูกกุ้งลูกปลาที่ยังเป็นแพลงก์ตอนก็กินไมโครพลาสติกเข้าไปแล้วก็โตขึ้นมาเป็นปลาเป็นกุ้งนั่นแหละแล้วก็ย้อนมาที่เราเรากินเนื้อปลาเนื้อกุ้ง วนกลับมาเป็นลูกโซ่ห่วงโซ่อาหารอันน่ากลัว นี่คือความน่ากลัวของ phthalate หรือ phthalate plasticizer ตัวที่ทำให้ PVC ที่แข็ง อ่อนนุ่ม ประโยชน์มหาศาล อย่าลืมนะครับ3เลว1 toluene สีพลาสติก2 formalin กลิ่นออกมาเลยกินกุ้งซื้อกุ้งมาต้มจะกินเท่าไหร่ได้ดมได้กลิ่นโอ้โหนึกว่ายาฆ่าแมลงโอ้นึกว่าคลอรีนเปล่าฟอร์มาลิน3 phthalate งั้นพยายามนิดนึงครับ เช็คนิดนึงว่าสิ่งที่เราใช้ประจำสิ่งที่เรากินประจำอยู่ในชีวิตประจำวันเรานั้น มี phthalate สูงไหมถ้าสูงหลีกเลี่ยงครับ แล้วก็พลาสติกที่จะเอาเข้าไมโครเวฟ ไม่จำเป็นอย่าใช้ก็ใช้เป็นพวก จานเคลือบที่เขาเขียนว่าสามารถเข้าไมโครเวฟได้นั่นแหละ เชื่อเขาเถอะเขาเตือนมาแล้ว ครับสำหรับวันนี้ก็อย่างที่เรียนไว้ครับอ่านเป็นแล้วนะจำไม่ได้ก็เรียกมัน phthalate ก็แล้วกัน phthalate เสียงคล้ายๆกัน phthalate หรือ phthalate ไม่แตกต่าง ก็คือสารเคมีที่ทำให้พลาสติกนุ่มไว้พบกันอีกครั้งครับกับรายการ HEALTH FIX โดยเภสัชกร นิติ โตชนันท์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ